สวัสดีครับ เฮลโหลครับจารย์ EP นี้เราจะจัดทริปไปเที่ยวที่จังหวัดระยองเป็นเวลา 2 วัน 1 คืน โดยทะเลที่เราไปคือหาดสวนสน แต่ว่าในการเดินทางเนี้ยจะมีทั้งการกินอาหาร การไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซื้อของกิน ของฝาก ท่องเที่ยวดูพันไม้หน้าหนาว ขอเชิญไปรับชมได้เลยครับ
ที่แรกที่เรามานะครับก็คือเคียงติ่มซำครับ จะเป็นร้านอาหารติ่มซำของทางระยองครับ
โอ้นี่กินผักดีกว่า
ได้ แม่กินอันไหนหยิบเลยก็ได้
ร้านเคียงติ่มซำอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนครระยอง 64 อยู่ใกล้ตลาดวัดลุ่ม มีติ่มซำให้เลือกหลายแบบ ทั้งหมู กุ้ง ปลา รวมทั้งซาลาเปา แล้วก็ยังมีซาลาเปาทอด เราจะเลือกสิ่งที่เราต้องการจะกินนะครับนำมาวางใส่ถาดไว้ เพื่อนำไปให้ทางร้านเขานึ่ง แล้วก็ค่อยนำมาเสิร์ฟเราครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ติ่มซำที่เราสั่งไป กลิ่นหอมมากครับ แล้วก็จะมีความร้อนแบบพอดี ฮะเก๋าแป้งนุ่มกำลังดีครับ จิ้มกับจิ๊กโฉ่วเพิ่มรสชาติครับ ขนมจีบหมูขนาดพอดีคำ แป้งนุ่ม เนื้อหมูก็นุ่มครับ อันนี้จิ้มกับตัวซอสหวานสูตรของทางร้านครับ น้ำราดตอนนึ่งรสชาติกลมกล่อมครับ สามารถกินไปพร้อมกับทางติ่มซำของเราได้นะครับ
อย่างนั้นก็ได้ อันนี้คือซาลาเปาทอดดูน่ากิน ซี่โครง
เรียบร้อยสำหรับมื้อเช้าครับ อิ่มกำลังดีสำหรับติ่มซำ ทางร้านก็จะมีชาอู่หลงนะครับ กลิ่นหอม รสชาติกำลังดี ก็เอามาดื่มเพื่อตัดเลี่ยนได้ครับ
สถานที่ถัดไปที่เราจะมาเที่ยวที่เมืองระยองนะครับ ก็คือศาลหลักเมืองระยองครับ โดยศาลหลักเมืองเนี่ยจะอยู่ในอำเภอเมือง เราจะสามารถจอดรถไว้ได้ที่บริเวณด้านหน้าครับ แล้วก็เราจะเข้าไปที่ด้านในของศาลเจ้าก่อน เพื่อทำการซื้อดอกไม้ธูปเทียน และเดี๋ยวนำมาไหว้ด้านหน้าครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่1นะครับ เจ้าพ่อหลักเมืองครับ เราจะใช้ธูป9ดอก แล้วก็จะมีบทสวดขอพร องค์ศาลหลักเมืองครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่2นะครับ เจ้าพ่อปึงเข้ากงนะครับ นี้จะเป็นจุดที่3ครับ จะเป็นการไหว้เจ้าที่ เราก็จะใช้ธูป5ดอก ถัดมาจะเป็นจุดตรงบริเวณหน้าประตูนะครับ จะมีจุดที่4อยู่ทางด้านขวา และจุดที่5อยู่ทางด้านซ้ายครับ
หลังจากที่ไหว้ศาลหลักเมืองระยองเรียบร้อย สถานที่ถัดไปเนี่ยจะเป็นวัดปากน้ำสมุทรคงคาราม อยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอเมืองระยองนะครับ วัดเนี้ยเดิมสร้างอยู่ฝั่งปากน้ำริมทะเล ต่อมาเห็นว่าที่ดินเนี่ยมีเนื้อที่น้อย จึงย้ายข้ามแม่น้ำมาสร้างในที่ตำแหน่งปัจจุบันนะครับสำหรับที่ดินไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ถวายให้วัด สันนิษฐานว่าคงเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่มีเจ้าของ ชาวบ้านจึงได้ร่วมกันจัดสร้างวัดในที่ดินว่างเปล่า ตั้งเป็นวัดเมื่อพ.ศ. 2320 ในสมัยกรุงธนบุรี
ที่วัดนะครับเขาก็จะมี ก่อเจดีย์ทรายนะครับ ทำเป็นประติมากรรม
หลังจากไหว้พระขอพรให้การเดินทางของเรานะครับ ปลอดภัยแล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครอง หลังจากที่นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่ที่พักครับ ที่พักคือ LOM Resort LOM Resort จะอยู่บริเวณตรงข้ามกับหาดสวนสนนะครับ แค่เพียงเดินข้ามถนนเนี่ยก็จะไปถึงทะเลได้เลย ทางรีสอร์ทเขาก็จะมีที่พักแบบหลายขนาดครับ รองรับนักท่องเที่ยว เป็นแบบกลุ่มแบบครอบครัว ยังไงก็ถ้าสนใจสามารถติดต่อที่ทางเพจของรีสอร์ทเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับการท่องเที่ยวที่ต้องการทำอาหารนะครับ ทางรีสอร์ทเขาก็จะมีพื้นที่จัดเตรียมไว้สำหรับในการทำอาหาร เมื่อจัดเก็บข้าวของเรียบร้อย
เดินมาช้าๆ
แล้วก็นั่งพักกันจนหายเหนื่อยสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะลงไปเดินเล่นที่หาดทรายแล้วครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หาดสวนสนนะครับ เราก็เดินทางมาถึงแล้วหลังจากที่เข้าห้องพักมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้ช่วงบ่ายๆก็เลยออกมาเดินเล่นที่หาดทรายครับ ตอนนี้หาดทราย สวยครับสะอาด แต่ว่าช่วงนี้อาจจะน้ำลง ก็เดี๋ยวอาจจะสักพักหนึ่งน้ำก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ ช่วงที่รอ ในระหว่างที่เราสั่งอาหารไว้นะครับ ก็จะมาเดินเล่นสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าอาหารมาเนี่ยเราก็จะไป รับประทานอาหารกันก่อนให้มีแรงครับแล้วค่อยมาเล่นน้ำกัน ทางหาดสวนสนเขาก็มีเรือบานาน่าโบ๊ทไว้รองรับผู้มาเที่ยวนะครับ ที่ต้องการใช้การบริการ
ต้องไปเช็คหัวเข่าเพราะเขาให้เรากินน้ำ
ตกดีตกตลอด เอา ฮะ ไม่เอาเหรอ เห็นชอบกินมะนาว ใส่ในโน้นนะ ย่าไม่ต้องลุกอีก
เดี๋ยวตักให้รอแป๊บหนึ่ง นะครับต้มยำทะเลรวมมิตร กุ้งตัวใหญ่ๆ โอเค อ่ะ จีนเอาไปน้อง เดี๋ยวตักให้แม่โอ้ย
เราไปหาปลากระพงเลย เขาตักอะไรนี่ให้
นี่จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาครับตัวใหญ่ๆครับ พร้อมกับเครื่องยำ
ร้านอาหารริมหาดที่เราไปนั่งกินนะครับจะชื่อว่าครัวตันหยงรสชาติของอาหารก็เข้มข้นครับอร่อยได้ปริมาณที่เยอะเมื่อทานจนอิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเดี๋ยวจะขอพักผ่อนเพื่อเอาแรงก่อนและเดี๋ยวช่วงเย็นๆค่อยไปเล่นน้ำทะเลกันครับ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงครับ ท้องฟ้าก็สดใส มีแดด แต่ว่าไม่ได้ร้อนเกินไปครับ ก็ ถ้าสังเกตดูก็จะมีผู้คนทยอยเดินลงมาเล่นมากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่เข้ามาพักในบริเวณหาดสวนสนแถวนี้
แดดไม่ร้อนไม่เหมาะ
หลังจากที่เราเล่นน้ำทะเลเสร็จนะครับ หลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็มาที่ท่าเทียบเรือบ้านเพครับ เพราะว่า เขามีจัดงาน ว่าวนานาชาติ และพร้อมกับมีซุ้มของกิน เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นเข้าไปในงานแล้วก็หาของกินด้วยกัน นี่คือตัวอะไรเนี่ย โอ้ ตรงในบริเวณงานนะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เขานำมาแสดง ก็จะมีทั้งตัวอีกัวน่า มีงู มีแพะ แล้วก็เราสามารถที่จะให้ เอาแครอทให้กับตัวกระต่ายได้ด้วยครับ เนื้อยืน ในงานก็จะมีของกินหลากหลายนะครับ มีทั้งคอหมูย่าง ไก่ย่าง ตอนนี้ก็จะเป็นเคบับเนื้อ เคบับหมูไก่ ซูชิน่ากิน กินน่ากินครับ ก็จะเป็นขนมข้าวเกรียบ เป็นร้านหน้ากระทะยักษ์ จะเป็นขนมปัง ตรงนี้เขาจะมีบริเวณที่จัดเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับไฟ ประดับนะครับ ก็จะมีผึ้งบินอยู่ในดอกทานตะวัน ก็สวยงามครับ
กินเลย มีไก่ย่าง ไก่สูตร เหมือนสูตรชลบุรีสูตรอะไรเงี้ยนะ ไก่แดงอ่ะ
มันเปียกอะ โอตัวหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ใช่ มันต้องปรับชัตเตอร์
หลังจากที่นอนพักผ่อนเต็มอิ่มแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้เราจะเดินทางมาที่หาดแสงจันทร์เพื่อมาเดินเล่นแล้วก็รับประทานอาหารเช้าที่ร้านบริเวณหาดแสงจันทร์ครับ เมื่อสั่งอาหารเรียบร้อยบริเวณตรงหาดแสงจันทร์เนี่ยก็จะเหมาะกับการเดินเล่นแล้วก็เราสามารถที่จะไปเดินถ่ายรูปรอบๆบริเวณได้ด้วยครับบรรยากาศโดยรอบสวยงามครับ
อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
บอกเขาว่าไม่เอาหรือว่า
รู้เปล่าได้
ของใครของจูนอ่ะ
ของแม่ เอาต้องยีฟันให้ดู
เมื่อกินกันจนอิ่มแล้วนะครับสถานที่ถัดไปเนี่ยเราจะไปกันที่สวนดอกไม้เมืองหนาวจังหวัดระยอง สวนดอกไม้เมืองหนาวจังหวัดระยองเนี่ยตั้งอยู่ใน Flora Exhibition Hall อาคารนิทัศน์พันพฤกษา PTT LNG ในตำบลมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ภายในก็จะมีดอกไม้ที่อยู่ในประเทศเขตหนาวเช่นทิวลิปไฮเดรนเยียดอกลิลลี่และก็ดอกไม้อื่นๆอีกหลายสายพันธุ์ครับ เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับดอกไม้สีสันสวยงามอากาศเย็นสบาย
แต่มันสวยอยู่
ออกมาจากสวนเมืองหนาวนะครับ ระหว่างทางขากลับแวะซื้อทุเรียน ร้านนี้พ่อค้าใจดีครับ ให้เลือกจนกว่าจะพอใจ ทุเรียนรสชาติอร่อยครับ ได้ตามความต้องการ โอเค และจุดสุดท้ายของทริปนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ เราแวะซื้อของฝากร้านข้างทางนะครับ ร้านก็จะขายสินค้าหลากหลายชนิด มีทั้งไดฟูกุ โมจิ หรือขนมอีกหลาย ๆ แบบ แล้วก็สินค้าแปรรูปครับ ปลาทอด ปลาเค็ม รวมไปถึงผลไม้สด เช่นละกำสำหรับ EP นี้นะครับ หวังว่าข้อมูลในการเที่ยวทริประยอง 2 วัน 1 คืน หาดสวนสน แวะกินแวะเที่ยวจะเป็นข้อมูลเพื่อให้ผู้รับชมทุกท่านเนี่ยสามารถนำไปใช้เพื่อวางแผนในการท่องเที่ยวได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เฮลโหลครับจารย์จะได้ทำ EP ถัดๆไปมาให้ท่านได้รับชมครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ